ณ หมู่บ้านหนึ่งที่อยู่บนพื้นที่สูงห่างไกลและทุรกันดาร ผู้ใหญ่บ้านขับรถกระบะนำชาวบ้านเดินทางมายังตัวเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อยื่นคำร้องต่างๆ การเดินทางใช้เวลานับชั่วโมง กว่าจะถึงที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู เมื่อถึงที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู ในการติดต่อยื่นคำร้องต่างๆ บางคนนำหลักฐานสำคัญมาไม่ครบ เจ้าหน้าที่ไม่สามารถออกเอกสารให้ตามที่ร้องขอได้ ทำให้ชาวบ้านเสียอารมณ์ที่ต้องเสียเวลาในการเดินทางเพื่อมาติดต่ออีกครั้งหนึ่ง
เสียเวลาตกโซยนี่ก็เนี่ยนะเสียเวลามากยะปีกันเลยนะก็ปีกันเลยไปเย่โลเดืองานก็มีนะก็เสียเวลาตกโซยะ
องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูจึงได้เริ่มดำเนินโครงการ e-Smart Service ตามขั้นตอนดังนี้ 1. จัดทำเวทีประชาคมเพื่อรับฟังปัญหา ข้อเสนอแนะ ข้อคิดเห็น และความต้องการของประชาชนในตำบลทั้ง 13 หมู่บ้าน 2. ดำเนินการอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลปางหมูที่มีส่วนเกี่ยวข้อง 3. อบรมให้ความรู้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน และสอบต. 4. อบรมเพิ่มประสิทธิภาพการประชาสัมพันธ์การใช้งานระบบการบริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียวให้กับผู้นำชุมชนและอสม.ทั้ง 13 ตำบล 5. ลงพื้นที่ 13 หมู่บ้าน ติด QR Code สร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้านในชุมชน ปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู ได้พัฒนาการให้บริการระบบแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว หรือ e-Smart Service ผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต ในเรื่องที่สามารถให้บริการได้บางเรื่อง เช่น การชำระภาษี ผ่านระบบได้โดยไม่ต้องเดินทางเข้ามายังอบต.
สามารถตรวจสอบและแจ้งผ่านระบบได้เลย โดยที่ประชาชนสามารถติดต่อขอรับบริการได้ตลอดเวลาและทุกสถานที่ โดยไม่ต้องเดินทางมายังหน่วยงานของรัฐอีกต่อไป การตรวจสอบรายชื่อคนพิการก็เช่นเดียวกัน หรือการแจ้งขอความอนุเคราะห์สาธารณูปโภคพื้นฐาน เช่นน้ำประปา แจ้งขอความอนุเคราะห์ซ่อมแซมไฟกิ่ง แจ้งทีมงาน EMS เหตุฉุกเฉิน ตรวจสอบระบบกล้องวงจรปิดในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กผ่านระบบ สร้างความไว้วางใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง eSmart Service นับว่าเป็นอีกหนึ่งงานบริการดีๆ ของทางองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู ที่หยิบยื่นให้ทุกชาติพันธุ์ ทั้งคนไทยและคนไร้รัฐ ส่งผลให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมาก หากต้องการยื่นคำขอจดทะเบียนพาณิชย์ แจ้งความจำนงผ่านทางระบบ ภายในเวลาอันรวดเร็วก็จะได้ใบทะเบียนพาณิชย์
โอ้ เสร็จหั้นไหนอ้อ อ๋อ กำเดียวหั้นเนาะ จะหาโหลดตั้งแอปมาแค่บ่กี่นาที เจ้าหน้าที่บริการสะดวกสบาย ทันสมัย อ๋อ ขอบพระคุณนำๆ ค่ะ ขอหื้อตั้งเจ้าหน้าที่ อบต. ปางหมู ท่านช่วยพัฒนาเรื่องแอป หรือว่าความสะดวกสบายทันสมัยของประชาชนกว่าเรื่อยๆ ค่ะนะ ขอบพระคุณนำๆ ค่ะ